หลังจากดูคลิปนี้จบเราจะไม่เสียน้ำตาให้กับหอมหัวใหญ่อีกต่อไปค่ะ การหั่นหอมหัวใหญ่ไม่ให้เสียน้ำตาอย่างแรกเลย มีดจะต้องมีความคม เราจะค่อยๆใช้มีดกดลงไปค่ะ ถ้ามีดไม่คม หอมหัวใหญ่จะมีละอองฟุ้งขึ้นมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เราเสียน้ำตาค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะค่อยๆเลื่อยลงไปค่ะ เทคนิคนี้จะเป็นการหั่นให้เป็นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ ดูนะคะ มือที่เราจับวัตถุดิบจะไม่เอานิ้วยื่นออกไป ควรจะงอนิ้วเข้ามาเล็กน้อย แล้วก็ค่อยๆเลื่อยลงไปแบบนี้ เห็นไหมคะ น้ำหนักมีดที่เราลงไป เราจะค่อยๆลง เริ่มจากปลายมีดลงไปค่ะ ค่อยๆเลื่อยลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเราจับด้วยวิธีที่ถูกต้อง ยังไงมีดก็ไม่โดนนิ้วเราค่ะ เห็นไหมคะ หอมใหญ่ที่เราหั่นออกมาได้ ก็จะมีลักษณะที่เรียบคมสวยงาม แล้วก็ไม่ทำให้เราเสียน้ำตาด้วยค่ะ ลองไปฝึกทำกันดูง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ คลิปหน้าเราจะมาสอนเทคนิคอะไร อย่าลืมติดตามกันดูนะคะ
โรงเรียนสอนอาหารครัววันดี